โอเคสำหรับวันนี้ก็มาอยู่ในเรื่องเล่าจาก Warcraft นะครับ ซึ่งเรื่องเล่าจาก Warcraft ในวันนี้ก็จะมาพูดถึงเกี่ยวกับชิ้นส่วนหรือว่าไอเทมกันบ้าง ซึ่งสำหรับไอเทมที่ผมจะมาเล่าแล้วก็พูดถึงข้อมูลในวันนี้นะครับ ก็จะเป็นไอเทมที่มีการกล่าวถึงหรือว่ามีปรากฏในตั้งแต่ใน Warcraft ฉบับเกม อาร์ ที เอส นะครับ ลากยาวไปจนถึง Warcraft ในฉบับเกม อาร์ พี จี เลยนะฮะ ซึ่งไอเทมชิ้นนั้นก็มีนามว่า Skull of Gul'dan โดย Skull of Gul'dan หรือว่ากะโหลกของ Gul'dan เนี่ยก็ถือเป็นไอเทมที่มีการใช้งานพอสมควรนะ แต่ไม่ได้บ่อยมากหรอก แต่ว่าเป็นการใช้ในการสร้างอีเวนต์ขึ้นมานะครับ โดยหลักๆก็จะขอเกริ่นเลยก็ใช้ในการเพิ่มพลัง ใช้ในการเปิดประตู มีแค่นี้นะครับ ใช้ในการเปิด Dark Portal โดย Skull of Gul'dan เนี่ยก็จะเป็นกะโหลกของ Gul'dan เลยนะครับ ซึ่ง Gul'dan ก็น่าจะเคยเห็นกันในภาพยนตร์แล้วนะว่าเป็นตัวละคร Orcs Warlock คนแรก ซึ่งจริงๆเนี่ยผมก็จะทำซีรีส์อ่า Warlord of Draenor นะที่แบบว่าเป็นแบบเนื้อเรื่องของ Orcs แต่ละตัวในอีเวนต์นั้นนะครับ ซึ่งก็ขอเอาไว้ก่อนนะติดไว้ก่อน ซึ่งต้นกำเนิดหรือว่าที่มาของกะโหลกชิ้นนี้ที่มีการเกิดขึ้นมาเนี่ยก็คือก็ต้องเล่าถึงสาเหตุการตายกูแดนนะ <laughs> ว่าทำไมถึงต้องสละหัวนี้ทิ้ง ซึ่งกูแดนเนี่ยได้เข้าไปใน Tomb of Sargeras นะหรือว่าเป็นในหลุมศพของ Sargeras นั่นแหละที่ทาง Maiev Shadowsong ได้ทำการตามหาตัว Illidan ซึ่งเราจะได้เห็นสถานที่นี้ในอ่า Warcraft สาม ซึ่งกูแดนเนี่ยก็ได้มาสำรวจในสุสานแห่ง Sargeras นะครับผมซึ่งในช่วงนั้นเนี่ย The Horde กับ Alliance เนี่ยกำลังตีกัน ซึ่งความพ่ายแพ้ของ The Horde เนี่ยก็เพราะกูแดนเนี่ยได้แบ่งกำลังส่วนหนึ่งมายัง Tomb of Sargeras นั่นเอง ซึ่งเป้าหมายของเขาเนี่ยก็มาเพื่อค้นหาอะไรบางอย่าง ซึ่งการเข้ามาสำรวจของกูแดนเนี่ยก็ทำให้กูแดนเนี่ยพบเจอกับปีศาจตนหนึ่ง ซึ่งปีศาจตนนั้นเนี่ยก็ได้ทำการฉีกกระชากกูแดนเป็นชิ้นๆเลยนะครับ แล้วก็ทำให้เหลือแต่กะโหลกเนี่ยนะครับ ซึ่งก็เป็นที่มาของ Skull of Gul'dan นั่นเอง โดยที่กะโหลกของกูแดนเนี่ยคือถ้ามันอยู่ในสุสานนั้นเฉยๆเนี่ยมันก็ไม่มีปัญหานะ แต่ถ้าว่าอยู่ๆก็มี Warlock ตัวหนึ่งที่หนีเอาตัวรอดในสุสานของซาเกลัสเนี่ยได้วิ่งแล้วก็มาเจอทางกะโหลกของกูแดนพอดีนะฮะ ซึ่ง Warlock ตนนั้นเนี่ยก็ได้มีความเชื่อนะว่าถึงแม้ว่ากูแดนจะตายไปเนี่ยภายในกะโหลกของกูแดนเนี่ยจะต้องมีพลังอำนาจบางอย่างหลงเหลืออยู่ ซึ่ง Warlock คนนั้นที่ได้นำหัวกูแดนในกลับไปเนี่ยก็ได้ถูกฆ่าในเวลาถัดมานะครับโดยโฮคานสกาลสปินเตอร์นะซึ่งโฮคานเนี่ยก็เป็นหัวหน้าเผ่า Bone Chewers นะซึ่งก็ <laughs> ชื่อก็บอกอยู่นะว่าไอ้เผ่าเคี้ยวกระดูกนะโดยที่โฮคานเนี่ยได้นำกะโหลกกูแดนเนี่ยกลับไปแล้วก็ทำการสวมใส่โดยที่ไม่รู้ว่ากะโหลกอันนี้เนี่ยมันมีพลังอำนาจบางอย่างซุกซ่อนอยู่ ซึ่งระหว่างที่มันอยู่ในน้ำมือโฮคานเนี่ยก็ได้ถูกเปลี่ยนมือนะโดยฝีมือของกรอมเฮลสครีมนั่นเองนะก็โดนฆ่าโดยฝีมือกรอมนั่นแหละ ซึ่งมันก็ <laughs> ใครถือครองไอ้กะโหลกนี้มันจะมีอันเป็นไปหรือไงก็ไม่รู้นะ ซึ่งกรอมเนี่ยก็ได้นำ Skull Gul'dan เนี่ยไปมอบให้กับเนอร์ซูนั่นเองนะครับ ซึ่งในช่วงนั้นเนี่ยก็จะเป็นอีเวนท์ที่มาบุกอาร์สลอตอีกแล้ว ทางเนอร์ซูเนี่ยก็ได้ใช้กะโหลกกูแดนเนี่ยในการเปิด Dark Portal นะครับ ซึ่งในเวลาถัดมาเนี่ย Skull of Gul'dan ก็หมดประโยชน์นะเมื่อ ทางฝ่าย The Horde เนี่ยมีไอเทมเวทชิ้นใหม่ถึง สาม อันนะครับ ซึ่งชิ้นแรกเนี่ยก็จะเป็น Book of Medivh นะแล้วก็ Eye of Dalaran กับ Jeweled Spectre of Sargeras นะครับหรือว่าคทาเพชรแห่ง Sargeras ซึ่ง Skull of Gul'dan ก็ตกกระป๋องไปนะฮะแต่ว่าความดีความชอบก็มาจากเนี่ยแหละกุญแจดอกแรกคือ Skull of Gul'dan นะที่ทำการแบบเปิดประตูและให้ไปเคลมของพวกนี้มาได้นะแต่ถึงแม้ว่าจะมีไอเทมวิเศษมากมายทางเนอร์ซูก็ไม่อยากจะยกกระโหลกนี้ให้ใครนะจนกระทั่งทาง Deathwing เนี่ยได้มาดีลข้อเสนอบางอย่างกับทางเนอร์ซูนะครับซึ่งในช่วงนั้นเนี่ยก็จะเป็นช่วงที่ทาง Deathwing เนี่ยหนีห่างจุกก้นนะอยากจะไปอยู่ที่เดรนอร์นะครับซึ่งข้อเสนอเนี่ยก็เป็นการให้ Skull of Gul'dan กับ Deathwing นะ Deathwing ก็จะให้เหล่ากองทัพมังกรดำเนี่ยเป็นกองกำลังให้ The Horde นะในการสู้กับ Alliance แล้วก็เป็นการให้ที่ซุกหัวนอนกับ Deathwing อีกด้วยนะ <coughs> ถ้าใครยังไม่รู้ข้อมูลของ Deathwing นะก็มุมขวามือบนนะคลิกเข้าไปสิครับก็จะได้รู้ถึงข้อมูลของ Deathwing นะก็ขอ tie-in หน่อยเพราะว่าข้อมูลได้ลิงก์กันนะยอดวิวได้ไต่กันหน่อยนะโอเคขอบคุณครับ ซึ่งเนอร์ซูเนี่ยก็ได้ยอมรับข้อเสนอนี้อย่างไม่เต็มใจสักเท่าไหร่นะครับแต่ก็ต้องมอบ Skull Gul'dan เนี่ยให้ Deathwing ไป แล้วก็จะมีสรรพคุณอีกหนึ่งอย่างของ Skull of Gul'dan นะที่กะโหลกเนี่ยมันน่าจะยังกักเก็บวิญญาณของกูแดนไว้อยู่ ซึ่งนั่นแหละก็ทำให้ผู้ถือครองเนี่ยมีความสามารถที่จะได้ยินเสียงกูแดน คือควรจะเรียกว่าเป็นคำสาปมากกว่านะ นี่มัน Lord of the Skull ชัดๆ และเมื่อเวลาผ่านไปทาง Alliance เนี่ยที่นำโดยพ่อมดแคทก้าอาริเลียวิลลันเนอร์และก็ทูราริออน ซึ่งการบุกมาในครั้งนี้เนี่ยก็มาเพื่อชิง Book of Medivh ซึ่งก็เป็นไอเทมของ Guardian นะผู้พิทักษ์นะก็ต้องมาทวงคืนนะครับ แล้วก็ได้ยึด Skull of Gul'dan จาก Deathwing ไปด้วยนะ ซึ่งเนื้อเรื่องในช่วงนี้เนี่ยก็จะอยู่ในไทม์ไลน์ช่วง First War นะครับที่เนอร์ซูบุกเลย แล้วก็การปรากฏตัวของ Skull of Gul'dan เนี่ยก็จะโผล่มาอีกทีในช่วง Third War นะครับก็จะเป็นช่วงใน Warcraft สาม Reign of Chaos แล้วก็ Frozen Throne นะซึ่งกะโหลกของกูแดนที่แคทก้าเนี่ยเคลมมาได้เนี่ยก็ถูกเก็บไว้ในเมืองดาราลานนะ ซึ่งในตอนนี้เนี่ยทางดาราลานก็ถูกปิดล้อมโดย Deathlord ไทคอนเดียสนะ โดยในช่วงนั้นเนี่ยก็เป็นช่วงเดียวกับที่ทางอาทัสและก็เครูซาเนี่ยจะใช้ Book of Medivh เนี่ยทำการเปิดประตูเพื่อเรียกอาคิมอนลงมายังอาสลอนนั่นเอง ซึ่งหลังจากการปิดล้อมเมืองดาราลานเนี่ยก็ทำให้ Skull Gul'dan เนี่ยตกอยู่ในน้ำมือของพวก Burning Legion นั่นเอง ซึ่งพวก Burning Legion เนี่ยก็ได้ใช้ประโยชน์จากกะโหลกของกูแดนนะในการทำลายป่าแอชเชนเวลและก็ป่าเฟวูดแต่สุดท้ายแล้วกะโหลกของกูแดนเนี่ยก็ได้ถูกเปลี่ยนเจ้าของนะและได้ไปอยู่ในมือของนายเอลที่มีนามว่าอิลิดันสตอมเรนนั่นเอง ซึ่งอิลิดันเนี่ยก็ได้ทำการดูดกลืนพลังของ Skull of Gul'dan นะครับและก็ด้วยการดูดซับพลังในครั้งนั้นเนี่ยก็ทำให้อิลิดันเนี่ยที่แรกเริ่มเดิมทีเนี่ยเป็น Night Elf นะได้พลังของ demon ไปอยู่ในตัว ซึ่งด้วยพลังอันชั่วร้ายนี่แหละก็ทำให้อิลิดันเนี่ยมีรูปร่างที่เปลี่ยนไปเป็นครึ่ง Night Elf ครึ่งปีศาจนั่นเอง ซึ่งอิลิดันที่ได้ครอบครองพลังนี้มาเนี่ยก็ได้นำพลังไปต่อสู้กับไทคอนเดียสและก็สังหารไทคอนเดียสจนได้ ซึ่งเหตุการณ์ในครั้งนี้แหละก็เป็นเหตุการณ์ปิดทองหลังพระของอิลิดันนะก็ถึงขั้นทะเลาะกับพี่ทะเลาะกับคนที่รักนะฮะแล้วก็เป็นที่มาของการเปลี่ยนร่างของอิลิดันด้วยซึ่งตอนแรกเนี่ยอิลิดันก็ไม่รู้นะว่ามันมี Skull of กูดงกูแดนอะไรนะก็ได้รับคำชี้แนะจากท่านอาร์ทัสเมเนทิวนั่นเองนะว่าเฮ้ยมึงน่ะมันมี Skull Gul'dan อยู่ในป่าเฟลวูดนะเว้ยคือมึงไปยึดมาไปดูดพลังมาจุ๊บๆแล้วมึงก็จะสามารถชนะไทคอนเดสได้แล้วก็สามารถช่วยป่าเฟลวูดได้นะก็ thank you อาจารย์อาร์ทัสนะครับ และหลังจากที่อิลิดันเนี่ยได้ดูดพลังจาก Skull of Gul'dan มาเนี่ยก็ได้รับความทรงจำบางส่วนจากกูแดนมาด้วยซึ่งความทรงจำที่อิลิดันเนี่ยใช้เนี่ยก็จะเป็นช่วงที่กูแดนเนี่ยอยู่ใน Tomb of Sargeras นั่นเองนะคือแบบที่ก่อนตายมึงเลย ซึ่งอิลิดันเนี่ยก็ต้องการใช้ Eye of Sargeras ที่อยู่ใน Tomb of Sargeras นี่แหละในการโจมตี Frozen Throne ด้วยคำสั่งของเคลจีเดนนั่นเองนะครับโดยการทำให้บริเวณทวีปนอร์เรนเนี่ยเกิดแผ่นดินไหวด้วยพลังอำนาจของ Eye of Sargeras และหลังจากนั้นเนี่ยบทบาทของ Skull Gul'dan เนี่ยก็ไม่มีเลยนะครับจนกระทั่งมาถึงใน World of Warcraft ภาค The Burning Crusade นั่นเองซึ่งในภาคนี้เนี่ยมันก็ทำให้เรารู้นะว่ากะโหลกของกูแดนเนี่ยมันยังเป็นกะโหลกอยู่นะครับเพราะว่าในภาคสามเนี่ยเราจะเห็นทางอิลิดันเนี่ยทำการแบบเหมือนจะตีแท่นนะซึ่งกะโหลกกูแดนมันไม่น่าใหญ่ขนาดนั้นหรอกก็อาจจะอยู่ข้างในก็ได้ไม่รู้นะเออทำการตีแท่นและแท่นก็พังไปเลยนะครับก็ทำให้เราคิดว่าอิลิดันเนี่ยดูดพลังมาอย่างเดียวไม่มีการถือครองกะโหลกแล้วซึ่งในภาคนี้เนี่ยก็จะทำให้เราเห็นนะว่าอิลิดันเนี่ยไม่ได้ทำลายกะโหลกคือมันยังเป็นกะโหลกแบบหัวหัวอยู่นะเออซึ่งผมเห็นใน cinematic เปิดตัวเนี่ยผมก็เชื่ออย่างสุดใจเลยนะว่านั่นคือ Skull of Gul'dan จนกระทั่งมันโยนทิ้งเฉยด้วยแล้วแบบอ้าวมันใช่จริงวะผมก็เลยไปหาข้อมูลมาซึ่งในตัวเกมเนี่ยอิลิดันก็ได้ทำเหมือนกันเลยนะซึ่งหลักฐานที่ชี้ชัดนะครับว่า Skull of Gul'dan เนี่ยยังเป็นกะโหลกก้อนๆจริงๆเนี่ยก็คือในส่วนของ Loot Table ของอิลิดันนะครับซึ่งมันมาเป็นหัวก้อนๆจริงๆโดยไม่รู้ว่าก่อนหน้านี้โยนทิ้งทำห่าอะไรและกะโหลกของกูแดนเนี่ยก็ได้โผล่มาครั้งสุดท้ายนะที่เราได้เห็นเนี่ยก็จะอยู่ในภาค Legion นั่นเองนะครับ ซึ่งในภาค Legion เนี่ยมันก็จะเป็นการเอากูแดนเนี่ยจากจักรวาลอื่นหรือว่าในไทม์ไลน์อื่นเนี่ยกลับเข้ามาด้วยการกระทำของแกรอสเฮลสครีมนั่นเองซึ่งเจ้าของหัวเนี่ยก็ได้มาปรากฏตัวในภาคนี้นะครับโดยในภาค Legion เนี่ยทางด้านอิลิดันเนี่ยก็ได้ถูกฟื้นขึ้นมานะครับจากการแบบคือโดนทางเมเอฟเนี่ยกุมขังในคริสตัลนะครับเมื่ออิลิดันตื่นมาเจอกับกูแดนเนี่ยก็ได้ทำการบีบคอกูแดนนะและอัดเฟลเข้าสู่ร่างกูแดนและทำให้ร่างระเบิดนั่นเอง ซึ่งสิ่งที่คงเหลือไว้เนี่ยก็จะเป็นกะโหลกของกูแดนนั่นเองนะครับโดยที่ทีนี้เราก็จะมี symbol หรือว่าสัญลักษณ์ของกะโหลกแห่งกูแดนแล้วนะว่าเออกะโหลกกูแดนเนี่ยมันจะมีรอยแบบบ้างตรงตาเพราะว่าในช่วงนั้นเนี่ยเราก็จะเห็นนะว่ากูแดนเนี่ยมีรอยแผลเป็นซึ่งกะโหลกที่ได้เนี่ยก็จะมีแผลเป็นเช่นเดียวกันนะครับก็ทำให้เราเห็นนะว่าเออใน Cinematic Burning Crusade เนี่ยก็ถือว่าเป็นกะโหลกของกูแดนจริงๆนะฮะซึ่งเมื่ออิลิดันได้กะโหลกมาใหม่คามือเนี่ยก็ทำการ บีบทิ้งซะ ซึ่งนั่นก็ทำให้ไม่มีไอเทมบ้าบอนี้เพิ่มขึ้นมาในเกมอีกนะฮะ ซึ่งนั่นแหละครับก็จะเป็นครั้งสุดท้ายที่เราได้เห็นกะโหลกของกูแดนมาแบบก้อนๆนะครับ ก็เป็นการสิ้นสุดการเดินทางของ Skull of Gul'dan นั่นเอง แล้วก็สุดท้ายนะก็จะมาขอพูดถึงสรรพคุณของมันสักหน่อยนะครับที่มีระบุในเกมด้วยนะเป็น stat ซึ่งก็คุณสมบัติทางเกมก็เลยนะจะเป็นการเพิ่มพลังโจมตีให้กับอิลิดันเนี่ยเป็น สอง เท่า อันนี้อ้างอิงจาก stat ในเกมนะครับ และก็จะทำให้อิลิดันเนี่ยโจมตีเป็นรูปแบบ Chaos นะครับก็เป็นไอ้เขียวๆนั่นแหละ ซึ่งความเสียหายเนี่ยเนี่ยก็จะส่งผลต่อเกราะทุกรูปแบบนะครับ และนอกจากนี้ก็จะเพิ่มความสามารถทางด้านความแข็งแกร่งนะครับ ความฉลาดความว่องไวนะก็ Strength Agi Int นั่นแหละ แล้วก็มีความสามารถในการเพิ่มเลือดของอิลิดันเนี่ยสามร้อยแต้ม แล้วก็เพิ่ม mana อีก เก้าสิบ แต้มนะ ก็จากข้อมูลในเกมนะ ไอเทมนี้แม่งบวกทุกอย่าง <laughs> บวกหมดนะครับ ก็เป็นการเสริมพลังชั้นดีเลยก็ว่าได้นะครับ แล้วก็พลังในรูปธรรมนะคือแบบความสามารถที่ใช้ได้ ก็คือใช้ในการเปิด Dark Portal นะครับ เปิดประตูมิตินะ ซึ่งพลังจากกะโหลกของกูแดนเนี่ยก็ทำให้ผู้ใช้เนี่ยกลายเป็นปีศาจได้ด้วยเช่นกันนะครับ ซึ่งถ้าเป็นปีศาจอยู่แล้วก็อาจจะแข็งแกร่งขึ้นมั้งเออ แต่ว่าอิลิดันที่ตอนแรกเนี่ยเป็น Night Elf ก็ร่างกายเปลี่ยนแปลงไปเป็น demon เนี่ยเพราะว่า Skull of Gul'dan นี่แหละ ซึ่งเนี่ยแหละครับก็จะเป็นสรรพคุณคร่าวๆของ Skull of Gul'dan นั่นเองนะครับ ซึ่งเล่นเอาสรรพคุณไว้ท้ายเลยก็ไม่รู้จะมีคน <laughs> เหลือมาดูส่วนนี้หรือเปล่านะก็ขออภัยด้วยนะ ซึ่งก็ประมาณนี้นะครับสำหรับข้อมูล Skull of Gul'dan นะครับ ซึ่งก็จะทำคลิปข้อมูลเกี่ยวกับอาอาวุธหรือว่าไอเทมต่างๆใน Warcraft มาเรื่อยๆนะ เป็นคอนเทนต์ยิบย่อยนะเพื่อเป็นการแบบขัดตาทับนะว่าเอ้ยไอช่องนี้มึงไม่ทำ Warcraft ได้เหรอ คือแบบเอาคอนเทนต์เล็กๆมาแบบช่วยออกตัวไปก่อนนะคอนเทนต์ใหญ่ค่อยว่ากันนะครับแบบ สามสิบ นาทีเงี้ยนะเออก็รอก่อนนะครับ แล้วก็สุดท้ายนี้นะครับก็ฝากช่วยกันกดไลค์กด sub ด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจนะครับ แล้วก็ใครจะ donate มาหรือว่า Super Thanks Super Thanks อะไรเนี่ยก็เข้ามาได้นะครับ ยินดีก็จะได้มีความกดดันในการทำงานด้วยนะว่ามีคนสนับสนุนเราอยู่นะครับ โอเคสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอตัวหน้านะฮะแล้วเจอกันนะครับ Adios.